สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสินค้าลายใหม่นะครับของ ORBIT นะครับนั่นก็คือตัว Cam Lock นะครับ Cam Lock คืออะไรภาษาศัพท์ช่างเราก็คือตัวปลดเร็วนะครับ ตัวปลดเร็วมีไว้ทำอะไรมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับในโลกของ Cam Lock นะครับหรือข้อต่อปลดเร็วนะครับมันจะแยกกลุ่มได้ออกเป็น 3 ประเภทนะครับประเภทที่ 1 คือประเภท Cam Lock แบบตัวเมียนะครับเราจะเห็นว่าด้านนี้จะมีด้านที่มีปีกมีหูอันนี้ซึ่งตัวเมียนะครับก็จะมีหลายแบบหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นรุ่นเกลียวในนะครับ รุ่นเกลียวนอกนะครับ หรือรุ่นที่เป็นแบบหางปลาแบบนี้นะครับ ส่วน ตัวที่เป็นตัวผู้นะครับก็เช่นเดียวกันเราจะมีตัวผู้ที่เป็นเกลียวนอกนะครับ ตัวผู้ที่เป็นเกลียวในนะครับ แล้วก็ตัวผู้ที่เป็นข้อต่อหางปลานะครับ แบบที่3นะครับเราจะเรียกว่าเป็นฝาปิดของข้อต่อปลดไวนะครับ มันก็จะเป็นฝาปิดที่ใช้ปิดสำหรับตัวเมียนะครับอันนี้จะเป็นฝาปิดตัวเมียก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ และก็จะมามีฝาปิดที่เป็นฝาปิดของ ตัวผู้นะครับก็คือจะเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับว่าวัสดุมีแบบไหน ซีลใช้ป้องกันของเหลวชนิดไหนได้บ้าง สำหรับตัว Cam Lock นะครับหรือข้อต่อปลดไวของ ORBIT นะครับเราจะมีให้เลือก 2 ประเภทนะครับประเภทแรกจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ประเภทที่2นะครับจะเป็นสแตนเลส316นะครับซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้มาพร้อมกับซีลยาง NBR นะครับที่สามารถทนพวกสารเคมีในกลุ่มปิโตรเลียม base ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง ตัว Cam Lock นะครับหรือข้อต่อปลดเร็ว ที่ขายดีที่สุดของเรานะครับก็จะเป็นรุ่นตัว E นะครับกับรุ่น C นะครับตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับจุดสังเกตที่เห็นได้ชัดเลยคือ ด้านท้ายเขาจะเป็นแบบหางปลานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้คู่กับท่อเลแฟตนะครับซึ่งท่อเลแฟตเนี้ยก็จะพบได้กับงานพวกเกษตรซะส่วนใหญ่นะครับวิธีการนะครับก็คือนำตัวท่อเลแฟตนะครับ ในขนาดที่พอดีนะครับมาสวมลงไปที่ตัวหางปลาด้านหลังนะครับสวมลงไปที่ตัวหางปลานะครับแล้วก็เลือกใช้แคมรัดของ ORBIT นะครับ ที่ขนาดเหมาะสมนะครับ สวมลงไปแล้วก็ทำการขันรัดนะครับ คุณก็จะได้สายยางที่เป็นข้อต่อปลดเร็วนะครับ Cam Lock คุณสามารถจะเลือกดีไซน์ ปลายเป็นตัวผู้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวเมียหรือจะเป็นผู้ทั้งสองข้างหรือจะเป็นเมียทั้งสองข้างก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ จุดที่คุณจะไปต่อนะครับว่าฝั่งนั้นเนี่ยออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับก็สามารถเลือกแล้ว custom นะครับ ให้สายของคุณเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานได้ในชุดของข้อต่อปลดเร็วของเรานะครับ Camlock เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวฝาปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝาปิดนะครับ ซึ่งฝั่งนี้ถ้าสังเกตเห็นเลยอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกคืออันนี้จะเป็นฝั่งตัวผู้นะครับเราก็ใช้ฝาปิดตัวเมีย ลงมาครอบนะครับ แล้วก็ปิดล็อกมันไปนะครับ อันนี้เราก็จะสามารถปิดไม่ให้อะไรเข้าไปในสายยางเราได้แล้วนะครับปิดเรียบร้อยนะครับ และทีนี้ฝั่งที่เป็นตัวเมียล่ะนะครับฝั่งที่เป็นตัวเมียเราก็จะมีฝาปิดสำหรับฝั่งที่เป็นตัวเมียเช่นกันนะครับก็จะเป็นฝาแบบนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับเหมือนเดิมครับ ข้อต่อปลดเร็วเราต้องกดล็อกนะครับ ตอนนี้เราก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปกับตัว Camlock หรือข้อต่อปลดเร็วนะครับ สวัสดีครับ